สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่พิธีมงคลสมรสของว่าที่เจ้าบ่าวและว่าที่เจ้าสาวของเราในวันนี้นะคะ คุณแบงค์ธนพลวิบูลย์จันทร์นะคะ และคุณเฟิร์นจิรมิกาประเสริฐวงศ์ค่ะ ดิฉันธัญชนกนิพพานนท์รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ครอบครัวทั้งสองครอบครัวที่วันนี้มารวมตัวกันที่แห่งนี้ค่ะ เพื่อเป็นสักขีพยานนะคะ ให้กับความรักของทั้งสองคนที่วันนี้ทั้งสองครอบครัวก็จะได้มารวมเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นเองนะคะ ในวันอันเป็นมงคลวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในลำดับแรกของพิธีการในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพิธีการเจรจาสู่ขอนะคะ ซึ่งจะมานั่งที่บริเวณพิธีแห่งนี้โดยจะเชิญตัวแทนครอบครัวของทั้งสองฝ่ายค่ะ และลำดับถัดมานะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญบุคคลสำคัญนะคะ คนหนึ่งเลยของพิธีการในวันนี้จะขาดเขาไปไม่ได้ นั่นก็คือว่าที่เจ้าบ่าวของเรานั่นเอง ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณแบงค์ธนพลวิบูลย์จันทร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับภาพความน่ารักด้านบนเวทีนี้ด้วยนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ทั้งสองครอบครัวก็ได้ทำการเจรจาสู่ขอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พิธีแต่งงานค่ะ นอกจากจะเป็นวันสำคัญของคนสองคนที่มีความรักต่อกันแล้วเนี่ย ยังถือได้ว่าเป็นวันที่มีความสำคัญมากๆของทั้งสองครอบครัว ดังนั้นจึงต้องมีการขออนุญาตกันก่อนนะคะ ให้เห็นพ้องต้องใจกันทั้งสองฝ่ายก่อนที่จะมีการจัดพิธีอย่างเป็นทางการนั่นเอง ซึ่งทั้งสองครอบครัวก็ได้ทำการพูดคุยเจรจาสู่ขอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้นะคะ ก็ได้ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้จัดพิธีในวันนี้ขึ้นนะคะ เพื่อเรียนเชิญญาติพี่น้องเพื่อนๆและแขกทุกท่านนะคะ อันเป็นที่รักของทั้งสองครอบครัว มาร่วมเป็นสักขีพยานกันนะคะ อย่างเป็นทางการ ก็ได้นำข้าวของนะคะ มีค่าตามประเพณีต่างๆนะคะ มีเงินมีทองนะคะ แล้วก็รวมถึงทราบมาว่ามีการมอบบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ให้กับคู่บ่าวสาว เพื่อไปใช้ในการเริ่มต้นชีวิตคู่สร้างชีวิตครอบครัวกันด้วยนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ และลำดับนี้นะคะก็จะต้องขออนุญาตทางคุณพ่อคุณแม่ของว่าที่เจ้าสาวนะคะ รวมถึงญาติญาติฝ่ายว่าที่เจ้าสาวทุกท่าน ขออนุญาตให้ว่าที่เจ้าบ่าวของเราเนี่ยไปรับตัว ว่าที่เจ้าสาวกลับเข้ามาในพิธีทุกท่านอนุญาตไหมคะ อนุญาตนะคะอ่างั้นขอเชิญนะคะ ว่าที่เจ้าบ่าวของเรายืนด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ เดินไปมอบให้กับว่าที่เจ้าสาวของเขา แล้วก็จะรับตัวเธอกลับเข้ามาในห้องพิธีนะคะ ซึ่งตอนนี้ว่าที่เจ้าสาวของเรา ก็นั่งรอนะคะอยู่ที่สวนด้านนอกนั่นเอง ทุกท่านมองตามไปนะคะ ทางด้านซ้ายมือของทุกท่าน สามารถหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ เพื่อเก็บภาพความประทับใจนี้ไว้ได้เช่นกันค่ะ